สวัสดีค่ะแม่อ้อยเองค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะมาปลูกตะขบ หรือว่าบากเบนนะคะแม่อ้อยได้กิ่งพันธุ์มันมาแม่อ้อยก็จะมาลงไว้ ค่ะ ที่ไร่2ต้นนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือแม่อ้อยจะมา บอกวิธีการป้องกันแล้วก็กำจัดไส้เดือนฝอยรากปมนะคะ ตั้งแต่ ครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราลงปลูก ก็คือตอนนี้อินทรีย์นะคะ ไม่ได้ผลนะคะกับไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ย เราต้องใช้เคมีช่วยนะคะ ก็คือเราก็จะใช้ สารกำจัดแมลงในดินนะคะ ช่วยนะคะรองก้นหลุมก่อน
เนี่ยที่สร้างเทศานมันตัว มันเกิดมันเกี่ยวหากินแล้วเก็บง่ายตัวเก็บเม็ดมัน
ค่ะ แล้วก็แม่อ้อยจะใช้ตัวนี้นะคะเป็นตัวรองก้นหลุม เนี่ยค่ะ จะใช้ตัวนี้เป็นตัวรองก้นหลุม แล้วก็เดี๋ยวแม่อ้อยจะให้ดูว่าขั้นตอนของการ ปลูก แล้วก็วิธีการ รองก้นหลุมของแม่อ้อยนี่ทำยังไงบ้างเนาะ เอาขี้ไก่ ใส่ตรงนี้เลย ค่ะขั้นแรกเราก็จะใส่ ขี้ไก่รองก้นหลุมก่อนเนาะ เพื่อที่ว่าจะได้มีอาหารให้ต้นไม้ได้กินนะคะ
หอมไหม เวลารับประทาน
น่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> คนงานก็จะกินขี้ไก่แล้วค่ะพอแล้วล่ะ
ไก่
พอแล้วพอแล้ว
เข้ามา
พอแล้ว
เข้มเนาะ
เดี๋ยวมันเค็มแล้วก็เอาแกบมาใส่ค่ะแล้วก็จะเอาแกบมารองก้นหลุมเพราะว่า ให้รากมันหากินได้ดีค่ะ
จะไปเก็บรอบหนึ่ง พอดีพ่อ
พออยู่ดอกสองหลุมหนึ่ง อันนี้เป็นแกบป่นนะคะ แกบป่นที่มีปลายข้าวด้วยเอาใส่ เกียร์ไหนครับปองมันพ่อบ่
พ่อบ่
เกียร์เบิ่งด้วย ใส่อีกจักหน่อยนะ
หากมัว
หักต้นไม้นี่แหละ
ใส่อีกบ่
ใส่อีกจักหน่อยนะ
เดี๋ยวคุณตัวจะไปอยู่พ่อ
เดี๋ยวต้องโอ้เยอะไปหรือเปล่า
โอ้พอเลยตัว
เอาใส่ลุ่มพุ่น อุบิเหตุพอแล้วค่ะเอาเกียร์เลย เกียร์แล้วก็เอา อันนั้นมาใส่โอ้เดี๋ยวเราก็ลองก้นหลุมด้วยอันนี้นะคะ
เอายาลงไป
เดี๋ยว
ปลาล่องเขาไปก้นเอาหักกอไผ่แล้วใส่ก้นหลุม เนี่ยให้ป้าเด็กไปปลูก งามเลยล่ะ
นี่เราก็เอาอันนี้ใส่ก้นหลุมนะคะ ก้นหลุมไป เพื่อที่กำจัดแมลงในดินนะคะ นี่ แล้วเราก็เอาต้นไม้ค่ะลง ค่ะ แล้วเราก็ตะขบนี่ลงใส่ในหลุม แล้วก็เราก็ดินกลบอีกทีหนึ่ง
เท่าผมจุกไปดีวะ
พูน วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ขนาดหลังฝนตกเนี่ยอากาศร้อนขนาดนี้เลย
ผมไม่ยานนัก อากาศก็
เห็นมันเป็นตึงเลิงนะเนาะ
เออแม่นตะปูที่วะ
เหยียบทั้งอีก
บ่เฮ็ดบ่สร้างมันได้สิได้กินซะ มันบ่อ่อย
แมน เห็นไหมมันเป็นหลุมเลย
หาติดลำทำเพลงมันสิไปเฮ็ดหยังนี่ ปล่อยไปตั้งหัวทอบ่แข็ง
เขาชอบเนาะ
ที่มื้อนี้จำไปซื้อรถ แก้เก่งเสียงตัว
แล้วทีนี้ก็เอาแกบโรยข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หัวหน้าที่น่ะบอกกับหัวหน้า
อัดคลิปอยู่
ฮะ
อัดคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วก็เกลี่ย รอบหนึ่งเพื่อที่จะปิดหน้าดินไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปเก็บ ไปเก็บก็ได้
เออ
เจ้า ใส่ปุ๋ยลงกับ ขาเปีย ต้นที่สร้างมันบ่
ฮะ
ที่สร้างต้องเฮ็ดห่านให้มันเด้
โอ้ไม่ต้องหั่นมันหรอกถ้าได้เฮ็ดดอกหั่นเดี๋ยวจังเฮ็ดก็ได้ปลูกไปก่อน ค่ะแล้วเราก็ กำจัด อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนของดินบ้างเวลาเรารดน้ำลงไปเนี่ย มันก็จะซึมลงไปในดินนะคะ ก็จะช่วยฆ่าไอตัวไส้เดือนฝอยเนี่ย เข้าทำลายก่อนที่มันจะเข้าไปในรากเนาะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งค่ะก็คือจะมีสองต้นเขาเรียกหมากเบนหมากเบนตะคบป่าเนาะ อันนี้แบบไม่มีหนามนะคะ เขาบอกว่าปลูกปีเดียวก็ได้กิน เดี๋ยวเรามารู้กันว่าไอ้ปีหนึ่งเนี่ย เราจะได้กินจริงๆหรือเปล่า <laughs> แล้วก็จะเหลืออีกต้นหนึ่งค่ะต้นไม้อันนี้ก็คือเป็น ต้นไม้ คือพื้นบ้านของอีสานเลยคนภาคกลางน่าจะไม่รู้จัก มันจะคล้ายๆหน่อไม้ฝรั่งอะค่ะ แต่ว่ามัน จะมีหนาม แล้วก็รสชาติของหน่อมันจะขม แต่คนภาคอีสานเขาชอบค่ะเอามาแกง เอามาอ่อมเอามาคั่วใส่ไข่ อร่อยดีค่ะ คือมันหมดไปแล้วแหละทีนี้แม่อ้อยเห็นว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ต้อง อนุรักษ์ไว้แม่อ้อยก็เลยจะเอามาปลูกไว้ที่ไร่ เนาะเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกหลานเราจะได้เห็น ค่ะ ค่ะนี่แม่อ้อยก็ปลูกไปได้อีกหลุมหนึ่งแล้วเนาะ ที่เหลือผัก ซีซางที่แม่อ้อยบอกเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราแป๊บหนึ่ง พี่เขากำลังไปเอาอยู่
ไอ้เลือดเป็นผู้กินเหล้า
นี่นะคะต้นผักชีช้างที่แม่บอก
ไอ้เลือดกินเหล้าประเภทกินยา
ภาคกลางเขาเรียกสาวน้อยร้อยผัวค่ะ อันแค่นี้งั้นแม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เอา
ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ